สวัสดีค่ะทุกคน แวะมาทักทายนะคะ เราเดินทางกันแบบcross country and back country ก็คือทุกครั้งที่เราเดินทางอะค่ะ สัญญาณโทรศัพท์ก็จะติดติดดับดับๆเนาะแล้วทีนี้ก็จะมาพูดคุยกันว่าทุกวันนี้เวลาเราไปไหนเราต้องใช้ GPS ใช่ไหมเราต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการนำทางเราใช่ไหมคะ Navigator อะไรพวกเนี้ย ทีนี้บางคนถ้าเขารู้ว่าจะเดินทางไปในที่ที่อับสัญญาณอินเทอร์เน็ต เขาก็จะมี map แบบออฟไลน์ใช่ไหม แต่ว่าครอบครัวเราอ่ะจะไม่ได้ใช้ map แบบออฟไลน์ ทีนี้ก็มาดูกันว่าเราใช้อะไรในการเดินทาง ถ้าสมมติว่าเราตั้ง GPS ไว้แล้วอะค่ะ แล้วเกิด GPS มันหลุดด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนาะ เราก็จะมีตัวนี้ค่ะทุกคน เราก็จะมีคู่มือเดินทางนะคะ นี่เลยเป็น manual นี่เป็น manual book นะคะ เป็น map ในประเทศอเมริกาค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าควบคุมไปถึงแคนาดาไหมนะ ซึ่งมันก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ก็จะบอก National Park ด้วย ก็พวกCountry Road อะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะมีบอกหมดเลยว่าถ้าเราตอนนี้เราอยู่โคโลราโดใช่ไหม ก็จะเปิดหน้าโคโลราโด อันนี้ก็คือรัฐโคโลราโดนะคะ ซึ่งเราเดินทางมาจากรัฐเนบราสกา ก็เนบราสกาอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ ฝั่งนี้ มุมนี้เขาก็จะบอกมุมเล็กๆว่าเนบราสกา ทีนี้เราก็มันก็จะมีหมายเลขถนน เราวิ่งมาบนถนน 80 แต่เราจะต้องคัสเข้าสู่ถนน 76 ทีนี้ถ้าอินเทอร์เน็ตมันหลุด map มันหลุดใช่ไหมเราก็เปิดแผนที่ ดู มันก็จะมีบอกอย่างหนึ่งเลยก็คือเราก็ต้องเรียนรู้กับการดูแผนที่ให้เข้าใจด้วยค่ะว่า เออ เราอยู่ตรงไหนแล้วเวลาที่เราเดินทาง เราก็ต้องสังเกตด้วยว่า ณ ตอนนี้เราถึงเมืองอะไรแล้ว จะเมืองเล็กเมืองใหญ่เราก็ต้องดูชื่อเมืองเอาไว้ เพราะว่าเกิดนั่นแหละเกิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตขาดหายขึ้นมา เราก็จะได้เปิด map เล่มนี้ดูได้ อันนี้ซื้อไว้หลายปีแล้วค่ะ เราก็ยังคงใช้อยู่ค่ะ เป็นเนี่ยค่ะ สวยด้วยนะ เป็นสีสันสวยงามมากเลย มันมีทุกรัฐนะคะ แผนที่ในทุกรัฐ 50 รัฐในอเมริกาค่ะ และอันนี้ก็คือแผนที่ใหญ่ อันนี้คือเป็นแผนที่ใหญ่ของอเมริกาเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่โคโลราโดใช่ไหมอ่ะ ถอดแว่นก่อนมองไม่เห็น ตอนนี้เราอยู่โคโลราโดเนาะ เราก็มาดูว่าโคโลราโดอยู่ตรงไหน อันนี้ก็คือแคนาดานะคะ หัวมุมบนก็จะเป็น นี่คือใต้สุด ใต้สุดของอเมริกาก็คือฟลอริดารัฐที่เราอยู่นะคะ แล้วก็เดินทางจากฟลอริดามา เมมฟิส แล้วก็จะเดินทางจากตรงนี้วุบวุบวุบมาเมมฟิสนี่เลย แล้วจากเมมฟิสเราก็ ไปที่ไหนนะ โอไฮโอรีอินเดียนา Where is Ohio นี่ แล้วโอไฮโอแล้วก็มาโคโลราโดเลย Where หายากมากค่ะสายตา อินเดียนา น่าจะอยู่ฝั่งนี้ไหม ค่ะ โคโลราโด ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้ว โคโลราโดค่ะ ซึ่งมันก็มี interstate สีฟ้าๆนี่ก็คือเป็นถนน interstate เนาะ แล้วก็เส้นสีเหลืองๆอะไรเนี่ย ก็จะเป็นถนนUS Highway อะไรพวกนี้ค่ะ โอเค อันนี้เราก็มา การที่เรา เดินทางท่องเที่ยวในอเมริกาแล้ว เราไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตระหว่างทาง เราก็จะต้องมีคู่มือ manual คู่มือแผนที่ เอาไว้ติดตัวค่ะ เพื่อที่จะได้ดูว่าตอนนี้เราถึงตรงนี้นะ ถ้าเราจะไปเมืองนี้เราจะต้องไปถนนเส้นไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็วันนี้ก็ขอจบการแนะนำ manual map ช่วงเวลาที่เราไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้ทุกคนดูนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ enjoy กับชีวิตนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วถ้ามีอะไรดีๆ ไปมาแชร์ประสบการณ์การใช้ชีวิตของพวกเรา แล้วก็จะมานำเสนอกันอีกค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย